โอเคนะครับทุกท่านเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราไปฟาร์มมานะครับผมเพิ่งสังเกตว่าชุดของ Obsidius แม่งไม่เข้ากับสถานการณ์ธีมมากเลย <laughs> คือธีมมันไม่นี่นะครับมันไม่ตรงกับที่ชุดเฮียแกใส่มากเลยโอเค มา เรามาดูกันดีกว่านะฮะว่ามันจะเป็นยังไงเราจะปล่อย auto ก่อนนะผมยังไม่ได้ลองทีมแบบ full team เลยนะ เพราะว่าในตอนโหมดฝึกคือมันบังคับให้มีตัวละครเสริมมา3ตัวนะฮะเพราะฉะนั้นก็ปล่อยๆมาไปก่อนนะ อ๋อไอโอ้เดี๋ยวเพิ่งเห็นว่าชื่ออะไรนะ ฮิสกิป่ะเออใช่ฮิสกิมีนี่มี boost ถ้างั้นเดี๋ยวค่อยเอาละกันเอาตัวที่ได้แต้มเยอะที่สุดก็อันนี้นี่แหละมาเราจะมาดูกันนะฮะว่ามันโอเคหรือเปล่าอ้าวจริงด้วยถ้าน้องฮิสกิ ได้ boost ใช่ไหมถ้างั้นผมเอาฮิสกิมาเลยแล้วกัน Yeah that's okay เดี๋ยวแล้วก็ให้ฮิสกิเป็นตัวเริ่มก่อน โอเคเราจะลองปล่อย auto ดูนะฮะตานี้มา ปล่อย auto ในโหมดยากสุดด้วยนะ เรามาดูกันว่า Obsidius กับอัลเฟกาจะโอเคหรือเปล่า มี อาร์ทีโอเรียวด้วย โอ้โหแรงนะ เดี๋ยวนั่นของใครวะ อ๋อใช่ใช่ตัวบนสุดของเรา โตกิโตกิ แทงแรงมาก เออนี่ไงท่าสองของทีโอเรียวนะฮะโจมตีใส่ศัตรูแล้วก็ฮิวเพื่อนที่เลือดต่ำที่สุด ถือว่าโอเคนะไม่แย่นะเนี่ย ผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองแบบ คุมเองกันบ้างแต่เราจะคุมเองโดยการเข้าอีกด่านหนึ่งนะฮะ มาเราจะเข้าด่านนี้ด่านนี้จะเป็นด่าน60ดูซิว่าเราจะไหวหรือเปล่า ต้องลองดูนะฮะ คุมเองนะฮะใช้ไรกว่าเยอะเดี๋ยวเราคอยดู เริ่มจากให้ฝั่งศัตรูตีกันไปก่อน อุ้ยเพิ่งรู้ว่า Obsidius ความเร็วต่ำมากเลยนะดู นี่ขนาดมันเลเวล59นะมัน ไกลมากเลยนะ แทบจะอยู่ท้ายตารางแล้วอะเนาะ อันนี้บวก combo อ่ะบวก combo ไปเลย อุ๊ย อ๋อแสดงว่าถ้า combo ครบโจมตีเองใช่ไหม เอ้ยโอเคอยู่นะ โอเคต่อมานะฮะก็ อันนี้เป็นตัวของทางบ้านนะถ้าเป็นตัวของทางบ้านผมเอาอันนี้แล้วกัน มาขอลองดูหน่อยแล้วกัน ถ้าปล่อย จะบอกว่าถ้าปล่อย auto อ่ะ แล้วใช้ท่า2ของอัลเฟก้าร่างนี้นะฮะมันจะ mark เป้าหมายไว้แล้วเพื่อนๆเราอ่ะจะไปตีตัวนั้นบ่อย นะฮะนั่นคือความสามารถ เราตีตัวนี้ โอ้โห แรงแรงมากเลยนะ <laughs> เอ้ยทำเป็นเล่นไปแม่งตัวเป็นตัวปั๊ม combo แล้วเคลียร์หมู่โอเคนะเว้ย อยาก แต่ลืมไปเลยว่าฉันจะลองใช้นี่ดู <laughs> จบเลยไม่ได้ใช้เลย อุ๊ยแต่ เพิ่งเห็นว่า อุ้ยแต่เพิ่งเห็นว่ามัน turn เดียวมันจบเลยนะ โอ้ เฮ้ยถ้า turn เดียวจบได้นี่น่าเกลียดนะ <laughs> turn เดียวจบได้นี่น่าเกลียดมากเลยนะเนาะ turn เดียวจบได้น่าเกลียดมากเลยนะท่านผู้ชม โอเคถ้างั้นเดี๋ยวคราวนี้เราลองปล่อย auto กับ R อันนี้ดู combo อาจจะขึ้นยากนะฮะแต่ข้อดีของมันคือเราไอ้นี่ได้ อ่ะจิ้มจุ่ม นี่ไงนี่แรงกว่าแล้ว อ๋อแล้วก็โจมตีปกติของทีโอเรียลมีโอกาส 70% ทำให้ศัตรูไอ้นี่ด้วยนะฮะโดนเผา2 stack แล้วนะ นี่คือข้อเสียของอันนี้ออฟเฟกา ulti นะฮะ โจมตีเป้าหมายเดียว อันนี้ตีหมู่ โอเคอยู่นะ ไม่แย่นะอันนี้ โอเคนะฮะก็ถ้างั้นเดี๋ยว ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะฮะก็เห็นความสามารถมาแล้วใช่ไหมถือว่า OP อยู่นะ OP เอาเรื่องเลยนะ โอเคนะฮะก็สำหรับใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดติดตามแล้วเอ้ยอย่าลืมกดติดตามคืออะไรกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกด sub แนวให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆนะฮะแล้วก็ ถ้าใครที่กำลังคิดจะสุ่มวันนี้ก็ขอให้สุ่มได้แล้วกันนะฮะเพราะว่าดูเก่งๆกันเกือบทุกตัวเลยนะแต่รักษาผมไม่สนใจเพราะฉะนั้นก็ปล่อยมันไปนะ <laughs> โอเคนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ บ๊ายบายครับ